นี่ไงป๊าป๊าหนูใช่ป๊าป๊าหนูหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่สิตอนนั้นป๊าป๊าบอกว่ามีลาบูบูอยู่ที่สภาแล้วป๊าป๊าก็พาหนูไปสภาแล้วป๊าป๊าก็ทิ้งหนูไปเลยหนูไปเล่นกับลาบูบูแค่แป๊บเดียวเองนะป๊าป๊าก็ทิ้งหนู
อืม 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 อย่างเนี้ย
เนี่ยตอนนี้หนูก็เจอป๊าป๊าแล้วเนี่ยผมแดงเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมเราเป็นพ่อลูกกัน
อืม อืม มีลูกตอนไหนวะเนี่ย
และแล้วก็มาถึง EP 3 ของมอคค่าในเมือง Made in Thailand Community นะครับ เนื่องจากมอคค่าเหงามากช่วงนี้ แต่ในเมื่อเรามีป๊า เราก็ต้องใช้ป๊าให้เป็นประโยชน์ หมายถึงหาเวลาอยู่กับป๊าน่ะ แล้วป๊าของมอคค่าอยู่ที่ไหนกันล่ะ เรามาเป็นกำลังใจกันด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และไปรับชมกันเลยครับ
สิ้นแล้วพ่อฉัน ถ้ามีเพื่อนเพื่อนบอกพ่อตายทำไงเนี่ย เดี๋ยวลองหาป๊าป๊าที่สภาละกันทุกคน ใครบ้างวะเนี่ยแต่ไม่น่าใช่สภา เฮ้ย ไม่มีใครอยู่สภาสักคนเลย หรือมันเข้าได้วะอ๋อมันเข้าได้แต่เขาไม่ให้เราเข้า หรืออาจจะอยู่ข้างบนข้างล่าง มีปะ ยี ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ข้างหน้าก็มีเหมือนเป็นหุ่นขี้ผึ้งแต่ก็ไม่มีใครอยู่เลย เอ้า หายไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่มีใครอยู่เลย
มาใครอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอปลาหน่อย
ขอปลาเหรอไปตกปลาสิครับอ๋อ
อืม
อยากลองเก็บบ้างอ่ะเก็บยังไงอ่ะ
ว้า ว้าว
โทษนะเราปาไม่เป็น
ทำมือเป็นลูกคลิกขวาแล้วก็คลิกซ้ายครับ คลิกขวาค้างใจ คลิกขวาค้างไว้แล้วปาคลิกซ้าย ว้ากระตุ้นนะ
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่มีใครอยู่สภาเลย พี่เป็นสภากันหรือเปล่าหรือเป็นประชาชนธรรมดา
เป็นประชาชนธรรมดาครับผม
หนูมาหาไม่มีใครอยู่เลยพอดีป๊าป๊าหนูเป็นสภาแต่มาที่สภาไม่มีใครอยู่เลย
อ๋อ
เพิ่งมาถึงตะกี้
ปกติคนอยู่สภาเยอะเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สภาเขาไปไหนหมดอะครับ
ไม่รู้ครับ หนูเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ไม่เห็นมีใครอยู่เลย
นี่แน่
อ้า ไอ้
อืมก็เก็บไหน
อ้วนน่ารักจังเลย
ไม่ใช่ตุ๊กตาล้มลึกนะ
อะไรอ่ะ เรียกอ้วนต่อหน้าคนอื่นเดี๋ยวเขาคิดว่าเป็นแฟนนะ
อ๋อโอเคเลยงั้นเรียกอะไรดีเรียกพอไหม
อ้าวไม่ใช่แฟนกันนะ อ้อย
ไม่ใช่ค่ะ
เรียกผอมไม่ได้ครับเพราะว่าเก้ออ้วน เก้อไปตะโกนเรียกสภาหน้าประตูก่อน
นี่ก็ต้อง
สภา
เจ๊ปา เจ๊ปา เฮ้ยเขายังไม่ตื่นกันหรือเปล่า
สะพานหลับหรือเปล่า
ใช่ไหม
บางทีเขาอาจจะง่วงไงดึกแล้ว
เคาะประตูแล้วก็ไม่เปิดอะ
นั่นน่ะสิ ตัดไม้สักต้นมะแล้วก็ยกไม้มาเหมือนในหนังอ่ะพุ่งเข้าไปประตูฟูฮู้ พังประตู
ใจเย็น <laughs> ใจเย็นๆนะ
ตับตับ ซับซับ
อุ้ยอุ้ย
เต็ดเต็ดเต็ด
มันเคาะประตูยังไงอ่ะ
มันเป็นท่าครับท่าใน F3 หรอ
ใช่
อ๋อ
ท่า324ครับ
324นะ
ใช่แล้วก็เก็บรถแป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วเว้ย นี่
เดี๋ยวเกอร์มาแป๊บหนึ่งนะครับรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง
ได้เลยครับอ้วน
2 นาที 50
เกกับอ้วง
อย่าเรียกแบบนี้
แล้วทุกคนจะเรียกเกื้อว่าอ้วนนะผม
ต่อหน้าคนอื่นเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเป็นแฟนกัน
ใจแล้วอ้วน แล้วก็เรียกให้หมดกันเลยสิอ้วน
ใช่ทุกคนก็เรียกเกื้อว่าอ้วนไง
ถอดกระเป๋าก่อนเดี๋ยวโดนปรับ ฝากด้วยฝากยูซูหน่อยเดี๋ยวเกอร์มา
ได้เลยอ้วน
มีแต่คนเรียกอ้วนอ่ะ
ฝากแฟนเกอร์ด้วยนะ
ได้เลยอ้วน
เอาเดี๋ยวไม่ใช่
อีแบบใดนะ
ไม่ใช่แบดเกอร์ซะหน่อย เราไปคุยกับคนหน้าสภากันแม่
สวัสดีคร
สวัสัดีครับใช่
บ
สวัสดีครับ
สภาอาเปล่า
ไม่ใช่ครับตามหาสภาเหมือนกันเลย
โอ้ย
ไม่มีสภาอยู่ที่นี่จากคนเลยหนูก็ตามหาอยู่เหมือนกัน
สงสัยสภาหลับอยู่
ใจลองคอปแล้วก็ไม่เปิดเลยนะไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
<laughs>
อะไร
เศร้าใจเลย
มากับคนนู้นนะ
ใช่ครับ
ทำอะไรกันอยู่นะ
เขาไม่อยู่ที่นี่กันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิหยุด
แต่ล่าสุดเห็นเขาขับรถลงไปข้างล่างอ่ะ
อ้าวโอ้ย
นี่ไง
อ่ะนี่หรือ
โอ้ยโอ้ย
นี่ไง
เปล่า
โอ้ย
สวัสดีนะ
สวัสดี
ทำอะไรกันนะ
มาหาสภาไงนะ
หาเรื่อง
หาสภา
จะมาหาเรื่อง
หลายเลย
เรื่องชุดค่ะ
อะไรกัน เรื่องชุดไหนชุดนอนนะ
อ่าชุดติ๊บค่ะ
ครับโอเคผมเบื้องต้นครับอันนี้ได้ทำการตามเรื่องกับทางทีมงานให้แล้วอีกรอบหนึ่งนะครับในตรงนี้
มันไม่ใช่ป๊าป๊าหรอ
สภาครับถ้าจะตั้งแก๊งต้องมีอย่างน้อยกี่คนเหรอครับ
อืม 11ครับ
11เลยเหรอ
มามามาเร็วมา
ใช่
ขอบคุณครับ
โอเคครับครับประมาณ
ไปไปไปใส่
สภา
ครับว่าไง
แล้วจะพากันอื่นไปไหนหมดอะนะ
เด้อเต้นน่ารักจังเลยอ้วน
ผมก็ไม่รู้ อ่าว่าไงติดต่อเรื่องอะไร
เห็น เห็นหน้าป๊าป๊าคนที่ใส่หมวก
ชื่อ
ชื่อเยจิไหมนะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่เลยอ่ะ
ใช่
เขาไม่อยู่มานานหรือยัง
ก็เขาก็เข้าบ้างเขาไม่ค่อยเข้าดึกไง
ล่าสุดที่เห็นเขาคือตอนไหนอ่ะ
ใช่ ประมาณ ช่วงวันนี้แหละประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามมั้ง
เอาเหรอ
น่าจะใช่
อ๋อไอเคขอบคุณมากเลยนะ
โอเคครับน่าจะนะโอเค
หาป๊าป๊าใหม่ เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เป็นไรครับ
เหมือนหมามุ้ยกัดเลยเมื่อกี้
โอ้ย เออกำลังแบบเถียงกับเสียงในหัวน่ะ
อ๋อ สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ใช่ครับ
<laughs> ว้าย โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่โอ้โอ้อาเอาโอ้ โอ้ย ไหนๆก็จะพัง นี่ไงป๊าป๊าหนูใช่ป๊าป๊าหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
ใช่สิตอนนั้นนางป๊าป๊าบอกว่ามีลาบูบูอยู่ที่สภาแล้วป๊าป๊าก็พาหนูไปสภาแล้วป๊าป๊าก็ทิ้งหนูไปเลยหนูไปเล่นกับลาบูบูแค่แป๊บเดียวเองนะป๊าป๊าก็ทิ้งหนู
อืม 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 อย่างเนี้ย
เนี่ยตอนนี้หนูก็เจอป๊าป๊าแล้วเนี่ยผมแดงเหมือนกันเลยเนี่ยเห็นไหมเราเป็นพ่อลูกกัน
อืม อืม มีลูกตอนไหนวะเนี่ย
มีแล้วเนี่ยมีเมื่อกี้เลย
อืม
เอ
ใจเย็นนะ
อ้าวไม่ใช่เหรอจำผิดคนเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยจำถูกคนแล้ว
ไม่ใช่
หัวแดงเหมือนกันยังไงก็ใช่
อืม ไม่เคยมีลูกนะ
ใช่สิ
เอาใช่สิด้วย
เอ้า จำไม่ได้หรือเปล่าว่ามีลูกแล้ว
ไม่มี
มีแล้ว
ไม่มี
โอ้ป๊าป๊าไม่ต้องแกล้งหนูเลยหนู รู้ได้ว่าป๊าป๊าแกล้งหนู
ที่เจอเรื่องอะไรก่อนนอนวะเนี่ย
ป๊าป๊าแกล้งหนู
แกล้งอะไร
หนูไม่โอเคเลยมาทำร้ายจิตใจหนูแบบนี้หนูเป็นเด็กตาดำๆป๊าป๊ายังจะทำแบบนี้กับหนูอีก
อืม เอา ดราม่าซะแล้ว
หนูต้องมา หนูต้องขับรถหาป๊าป๊าทุกที่เลยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานีตำรวจหรือว่าจุดฟาร์มต่างๆหนูทั่วที่เมืองจนตอนนี้หนูก็เจอป๊าป๊าอยู่ที่นี่แล้วป๊าป๊าอย่าเพิ่งหนีหนูไปไหนเลยนะเพราะว่าหนูเจอป๊าป๊าแล้วหนูไม่อยากให้ป๊าป๊าไปไหนอีก
ฮะ อืม โอ้โห โอ้โห อืม อะไรครับเนี่ย
จริงๆ
อ่าฮะ
ใช่ยังไงก็ใช่
ฮะ ใช่ตอนไหนยังไม่มีลูกเลย
<chuckles> มีแล้ว
อืม ตอนไหนวะเนี่ย
โอเคเราตัดพอลูกกันเราเจอกันแค่นี้แหละพอละ
อืม อย่างเนี้ย
<laughs> ป๊าป๊าไม่รักหนู
ฮะ อย่างนั้น
ป๊าป๊าไม่รักหนู
หาหมอไหม
ปกติดีนะ สุขภาพหนู32
หาหมอ
4
เกิดแบบชิ้นส่วนในสมองมันไม่ครบอะไรเงี้ย
วะ ครบนะ มีแต่แผลในใจหนูชื่อมอคค่านะ
เราชื่ออะไรเนี่ย เราชื่ออะไร มอคค่า
ใช่
อ่าฮะ
ป๊าป๊าชื่ออะไรนะ
อันนี้หลอกถามไปนะ
ใช่
หลอกถามทำไม
อ้าว
แล้วตอนแรกเรียกตอนแรกเรียกว่าอะไร
ป๊าป๊านะ
ชื่อ
เอ๊ะไม่ได้เรียกป๊าป๊าเลย
เรียก
ไม่ได้เรียกชื่อป๊าป๊าเลย
เรียกเรียก
ป๊า ป๊าป๊าเยจิ
ไม่ใช่
ฮะป๊าป๊าเยจิแหละคนนี้แหละ
พี่ไม่ได้ชื่อเยจิ
อ้าวคนนี้แหละ หนูจำได้ว่าป๊าป๊าหนูชื่อเยจิคนเดียวมีชื่อเดียวเท่านั้น
ฮะ ล่าสุด กูเปลี่ยนนามสกุลแล้วอ่ะเอ้ยเปลี่ยนชื่อแล้ววะเนี่ย
เสียใจนี่ หนูเอามาให้ดูเลยที่หนูจดไว้เนี่ย
อ้าว ป้าป้าหลายคนแล้วด้วย
<chuckles>
อืม
ป๊าป๊าหนูมีคนเดียวหลายคนอะไรกัน
แต่พี่ไม่ได้ชื่อเยจินะ
ป๊าป๊าชื่ออะไร
อันนี้ นี่หลอกถามมัน
ไม่ได้ลองถามห
อืม
นูถามไง
อ่าบอกก็ได้ชื่อม่อน
มั่น
ม่อน
ติด ม่อนนะโดราเอมอน
ม่อนแซว
เจียวม่อน
แซลมอนนั่นแฝดพี่
อะป้ามีแฝดด้วยเหรอ
อืมเป็นพาตอนไหนมัน
เป็นแล้ว
ไม่รับไม่รับลูก
หน่อยอ่ะหน่อยอ่ะ
ไม่ทำหน่อยอย่างวะเนี่ย ชีวิตนี้ต้องมาเจออะไรเนี่ย
อยากให้อ่ะ
ยังวัยรุ่นอยู่เลยมีลูกอะไรตอนไหนวะเนี่ยกู
ไม่รู้กันไว้อำควรไง
อืมแล้วเราอายุเท่าไหร่เนี่ย
หนูอายุ14 ขวบ นะ
14
ใจ
โอ้โห ป๊าป๊า เอ้ยรอวะ พี่แค่20เองน้อง มีลูกตอนไหนวะเนี่ย
ป้ามีลูกตอน 6 ขวบไงใจ
6 ขวบเหรอ กูแซมแรมไข่วะเนี่ย
ป๊าป๊าแค่พลาด
ยำยำช้างน้อยมันโตขนาดนั้นเลยวะถึงมีขนาดนั้นได้
ให้หนูเช็คให้ไหม
อืม อะไรขนาดนั้น อืม ดูทรงหลับไม่นอนไม่หลับแล้วมาเจออะไรวะเนี่ย อืม
ถ้าป๊าป๊าจำหนูไม่ได้ก็ตามใจป๊าเถอะไปเจ๊
จะจำได้ไงก็ไม่มีลูก
นาย
อืม มันวันน้อยเฉย
นาย
เออ มีคำอื่นไหม
นอย
มันก็เหมือนเดิมปะ
ใจ
ฮะ
หัวตกมาเลย
เอ้านึกว่า NPC ค่ะโทษ
แรงไปปะ
อันนี้บอกใคร NPC นี่
<laughs>
อันนี้
หนูไม่ได้
อันนี้บอกใคร
แรงไปปะไอซานตาคลอส
ตั้งใจนะ
ไม่บอกคนไหนจะได้แบบให้อภัยถูก ผู้หญิงใช่ไหม
หนูนึกว่าต้นไม้
โอ้
เขานึกว่าพี่ก้อยอะเป็นต้น
ย
ชื่ออะไรวะซันตาคลอส
เพราะว่า หนูชื่อมอคค่านะ
ได้เลยมองค่า
โอเคนะป๊าป๊า
อุ้ย พี่ก้อยมีลูกแล้วเหรอ
มีหลายคนแล้วไม่เอา
นี่ไงน้องเขาปะแป้งเตรียมเข้านอน
ใจรวมหนูด้วยไง รวมหนูด้วยไงก็เลยไม่รับเพิ่มเลยอ่ะ
อยาก
หนูคนสุดท้าย
อยากแบบมีหัวโล้นอ่ะคนสุดท้ายอยากมี
รักแม่รักแม่
ครับ
หัวโล้นอ่ะ
หัวรถเลยเหรอ
ว่า
รักแม่มีครอบครัวหรือ
ใช่
ได้เดี๋ยวมา
เปล่า
ไม่มีอ่ะ
แล้วเพื่อนรักแม่ไปไหนหมดละ
เดี๋ยวไปร้านตัดผมกัน
อยู่กับสาว
หมอไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
ใครอ่ะ
ตายหมดเลย
หูเหรอ
ฉีดยานาย
ใช่ เป็นอะไรทำไมคอตก
เรียบร้อยครับผม
นั่นตกมัน
โอ้ย
จูดี้รับเคสค่ะ
เอ๊ะขอได้ไหมอะที่มืออะ
สวยปะ
โตตาเหรอมันอยู่ในกระเป๋าอะ
เนียนกิ๊บอะ ไม่ตอนค่ำมันจะออกเป็นสีส้ม
ไปเอาจิ
อยู่ในกระเป๋าได้ไงก็เห็นอยู่ว่าถืออยู่ในมือ
ตอนค่ำจะเป็นสีส้มตอนเช้าจะเป็นสีเหลือง
เอ้ยมันอยู่ในกล่องมันอยู่ในกล่องใช่ปะวะดูก่อน อ่าไม่ใช่ผิดอัน อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
อะไรอะ
โอเคเดี๋ยวมา
พุทธาย
เล่นรูทบล็อกดีกว่าสนใจไหม
เงยหน้าขึ้นดีๆ
เอาตังค์มา
ขอเคส
เงยหน้าขึ้นดี
ขาดเท่าไหร่อ่ะ
ขอเคส
ๆเกลอะไรอย่าดื้อ
ตกหมอนไง
นะ
นั่นตกหมอนไง
ไอ้กีแปะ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 
เป็นไรเลยครับ
ยังมีตังค์ใช้อยู่ใช่ไหม
ป้าตีบูปินอยู่ตอนนี้ป้าพยายาม
เงินในบัญชีไม่พอใช้ขอเงินป้าหน่อยได้ไหม
ป้าว่าจะเล่นมีดก่อนไง
ไง อ่ะดีๆมีไหม
มีอยู่เป็นหมื่น
ใช่ป้าให้คนอื่นอาวุธแล้ว
อากีถ้าไม่มีก็มาเอากับโอเคไหม
แล้วก็ให้คนอื่นได้ ใช่
เอากลับเถอะได้
ก็เหลือ 3 คน
ไปไปเปลี่ยนเสื้อไปเดี๋ยว
ป้าก็
022หมอไม่ต้องไปแล้ว
เมื่อกี้ป้าตีไป7 ทีอ่ะ
อยู่ในไหนนะขออีกทีลืม
อยู่ในกระเป๋าอยู่ในกระเป๋า
กระเป๋า
ได้ได้ได้พี่ลงให้
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
ได้ตุ๊กตามาไหม
ไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
ใช้กระเป๋าเนี้ยดีแล้ว
ไออากี
เป็นซันตาคลาส มัมมัม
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 มัมมัม งาม
แบ่งตุ๊กตามาด้วยให้ได้ไหม
ไม่ให้ เขาจะเอาไว้นอนเขาหนาวเขาเอาไว้กอด
ขอแมวด้วย ขอแมวแล้วกัน
อ่ะ ไว้ไม่ให้น้องให้น้องไม่ตายเขาเรียกน้องอยู่
ฮะป๊าป๊า
เลื่อนรถเหรอ
ไม่เจอหนูใจได้ป๊าป๊าอันใหม่
อืมไม่ต้อง ป๊าป๊าเข้ามาช่วงนู้น แต่เต้นเร็วเต้นแล้วตัดคลิปให้เขานี้อันนี้ถ้าเต้นนี้33มานี่มาเยียข้างกัน ถ้าเต้นที่33
เนี่ยนะ
แดนแดน33
อ่า
จะยัง
จะแล้ว
หนึ่งสองสาม เอามาไม่ตรงกันจะนับดี
เอาใหม่ก็ได้
จะนับ
หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยขอโทษ
เออ
<laughs> ว้ายเหี้ยอ๋อขอโทษ
เออ